พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสอง คำพยานชีวิตโดยคุณเจสซี่ เจนเน่เนฟ มินนิโซตา สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง ให้ด้วยใจยินดี อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ เก้า ข้อ ห้าถึงสิบ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ เก้า ข้อ เจ็ด ทุกคนจงให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจ มิใช่ให้ด้วยนึกเสียดาย มิใช่ให้ด้วยการฝืนใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดี คุณเจสซี่เจนเนเนฟเป็นพยานว่า
ระหว่างวันหยุดพักผ่อนกับลูกๆทั้งสี่คน เรากำลังรับประทานอาหารที่ร้านอาหาร จอห์นในวัยหกขวบสังเกตเห็นลูกกวาดแท่งที่ด้านล่างเคาน์เตอร์ ข้างเครื่องคิดเลข เขาเก็บเงินที่ได้จากการช่วยงานบ้าน เผื่อไว้ใช้ ดังนั้นหลังอาหารเย็น จอห์นเดินไปที่ลูกกวาดแท่ง เมื่อมองดู ดิฉันสังเกตว่าเขาพูดคุยกับบริกรเป็นเวลานาน เมื่อกลับมาที่โต๊ะ จอห์นถือเนยถั่วขนาดใหญ่สามห่อ กลับมาด้วยอย่างภาคภูมิใจ โดยในแต่ละห่อยังมีเนยถั่ว อีกสี่ถ้วยในนั้น ดิฉันรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย เพราะดิฉันหวังว่าเขาจะใช้จ่ายเงินเป็นของที่ระลึกจากการเดินทาง ของที่ระลึกย่อมเป็นสิ่งที่คงทนกว่าขนม เขาวางเนยถั่วสามห่อลงบนโต๊ะ และพูดว่าผมคำนวณมาแล้ว และซื้อสามห่อ เพื่อให้เราทุกคนได้กินคนละสองห่อ เขายิ้มกว้าง และตื่นเต้นกับแผนการนี้ เขาไม่ได้เสียเงิน ทั้งหมดไปกับขนมอย่างที่ดิฉันคิด เขาใช้เงินของเขาเพื่อเลี้ยงขนมเราทุกคน พระเจ้าต้องการให้เราเป็นเหมือนจอห์น พระผู้สร้างของเราต้องการให้เรามองข้ามตัวเอง เมื่อเรามีความสมบูรณ์พูนสุข การคำนวณมีเพื่อเราจะสามารถแบ่งปันสิ่งที่เรามีกับผู้อื่นได้ ความสุขที่เราได้รับจากการแบ่งปันเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่พระเจ้าประทานให้นั้นเอง ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะแบ่งปันสิ่งดีแก่ผู้อื่น และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน การให้ด้วยใจยินดี ข้าแต่พระเจ้า โปรดสำแดงให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย เห็นถึงวิธีเปลี่ยนแปลงตนเอง ให้เป็นผู้ให้ด้วยใจยินดี โปรดเสริมกำลังแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ในการคิดถึงผู้อื่นก่อน และแบ่งปันสิ่งที่มีกับผู้อื่น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่งหนึ่งสอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ